ที่เราก็กินมาตั้งแต่เด็กๆเลยครับใช่ก็พอเราได้มีโอกาสมาร่วมงานเนี่ยก็รู้สึกแบบเออเติมเต็มเหมือนกัน
อ่า อ่า <laughs> อะไรนะรู้สึก
อะไรนะ เติมเต็มทำไมนะ
อ่า
ใช่ก็รู้สึกเหมือนกันครับ แล้วก็ บรรยากาศงานวันนี้นี่ เรียกว่าคนเยอะมากๆใช่แบบไม่ได้คิดว่าจะมากันเยอะขนาด
ใช่คนเยอะแบบสุดๆมีมีคนทุกชั้นเลยครับเลยแบบ
ใช่
อืมใช่ใช่แล้วก็ ยิ่งได้เห็นพี่สกายนานี้เขาเล่นเกมกันอีกก็สนุกเข้าไปใหญ่
อ่า
น่ารักมากเลย
ใช่ใช่
อ่าผมผมก็รู้สึกยินดีมากครับที่ได้มาร่วมงานกับทางชาบูชิครับใช่แล้วก็รู้สึกแบบอบอุ่นมากๆครับแฟนๆแบบเยอะมากๆรู้สึกดีใจ
ผมผมจะบอกว่าผมมากินชาบูชิบ่อยมากที่สามย่านมิตรทาวน์เลยก็เหมือนแบบ
อ่า
รู้สึกมีเกียรติมากที่เหมือนแบบเขาชวนมาร่วมงานด้วย แล้วก็สนุกมากเลยครับ คนเยอะมากแล้วพี่สกายนานี้ก็
เก่งมาก
เก่งมากๆเลยครับ
อ่ะเมื่อกี้ทุกคู่ค่ะเขาเต้นกันไปแล้ว
เขาเต้นด้วยเพลงชาบูชิเรายังไงเรามีเราได้เราได้ท่ามาเท่าไหร่เออเรา
เออเราสี่คนจะเต้นได้ไหม
ได้แต่พี่ต้องสอนเรานะ
ๆอ่าเหรอ
ถามจริงอันนี้ต้องเต้นจริงเหรอ
เออ จริงอ่ะ
เราได้ท่ามาเท่าไหร่ก่อนเราได้ท่ามาสักเท่าไหร่เพราะเมื่อกี้เขาได้คนละท่าสองท่า
ได้ มีอันนี้
พี่ร้องพี่ร้องเพลงประกอบได้ไหมอะ เดี๋ยวผมจะเต้นเลย
เดี๋ยวพี่ใส่ซาวให้ลูก
ได้ได้
ใส่ซาวให้
<laughs> หนักเลย
อ่ะ
ยังไงเต้นยังไงเต้นยังไง
อ่าได้ได้
อ่ะ
มีท่านี้แล้วหนึ่ง
มีท่านี้
มีกิน
อ่า
มี
แล้วด้วย
แล้วพี่ไม่สอนเต้นกันเลยเหรอ
อ่า
อย่างนี้
มีท่าอะไรบ้างอ่ะ
ให้พี่แข็งแรงไว้ยืนก่อนลูก
งั้น งั้นเราเอาที่เราจำได้เลยแล้วกันโอเคโอเคโอเค
อ่ะมีท่านี้
อ่า
เริ่มจากการกินก่อน
อ่าได้ได้
อ่ากินกิน
โอเค
กินเสร็จไปน้ำละ
กิน
ไป
นะ
สายพาน
ไปสายพาน
สายพาน
ใช่แล้วก็กินอีก
อ่า
กินอีก
แล้วก็กิน
ใช่หรือเปล่าเนี่ย
แล้วก็หยิบจากสายพานอีก
แล้วก็สายพาน
อันนี้ไม่น่าใช่
แล้วก็กินอีก
กินอีก
กิน
แล้วก็
ไม่ไม่น่าใช่อันนี้
ก็เหมือนตอนกินจริงๆอ่ะ
คืออร่อยเลย
เชื่อไหมว่าเท่านี้ยังเยอะกว่าพี่พีข้างบน
จริงเหรอ
เอาเหรอ
ก็ถือว่ามีแววอยู่
โอ้ย
อ่า
ขอบคุณมากครับ
มีแวว
เมื่อกี้เราบนเวทีเราพี่ออฟเขาพูดว่ามีน้องๆบอกว่าเพลงของพี่ออฟเนี่ยที่ที่นางการนี้เขาโชว์เนี่ยเรายังเด็กอยู่เลยเพลงที่เขาปล่อยออกมา
โหยก็ สมัยนั้นผมยังไม่รู้เรื่องเลยอะตอนเพลงออก
โอ้โห
โห
โอ้โห
ซึ่งพี่
โอ้
ได้ยินครั้งแรกไหมหรือว่าเคยได้ยินมานานแล้ว
เคยเคยได้ยิน
ครั้งแรกเลยครับ
เพิ่งเพิ่งเคย
ของผมครั้งแรกเลยครับ
ผมผมก็เคยได้ยินครั้งแรกแต่ว่าได้ยินแล้วติดหูมากเลยนะผม
เคยได้ยินแบบว่า
เออใช่จริงจริงจริง
อยากฟังอีกเลย
ไหนลองให้ฟังสิ
ใช่ใช่ โชกุนมันไว้ก่อนดีกว่าโชว์ ไว้ก่อนดีกว่า
รอเล่น
ใช่ก็
ต้องไปฝึกแล้วนะเพราะว่าเพลงนี้ก็ถือว่าเป็นเพลงชาติ
เพลงยอดฮิตเลยใช่ไหมฮะ
อ่
เพลงชาติ
เพลงชาติเลยเหรอ
า
เดี๋ยวไว้เราไปฝึกมาร้องบ้าง
ใช่เดี๋ยวผมแรปเอง
อ่าไหนขอสักท่อน
คน
เธอไม่ได้จะ
คน คนไม่ใช่ผัก
อ่าไม่ได้
อะไร
เอาสลัด
สลัด
สลัดอ่า
อ๋อใช่
โอ้โห
น่ะ
ใช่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 ถือว่า
เกือบ
แล้วไปติดต่อขอพี่ออฟคือเอาไปร้องตามงาน
ใช้ได้ ได้ครับเดี๋ยวผมลองไปขอพี่ออฟดู
อ่า
หรือว่ามิ้นจะเต้นเหมือนตอนที่ง้อในซีรีส์
เออหรือจะเต้น
เฮ้ย
อย่างนี้
เฮ้ย
เออ เออ
มายังไงเนี่ยอันนี้เข้ามา
ให้เขาให้มิกเต้นอันนี้เต้นโชว์เฉยเลย
อ่า อยากเป็น
เมื่อกี้พี่ออฟเขาบอกว่าถ้าถ้าเกิดว่าจะมีใครเป็นแบบทายาทเขาก็คือ โซที่มีความแบบเหมือนพี่ออฟอยู่เออเป็นไงบ้างคะตำแหน่งนี้
อ่า ตำแหน่งนี้
ตำแหน่งนี้
รู้สึกเออซาบซึ้งมากเลยครับที่ได้รับตำแหน่งนี้ใช่แต่คือเดี๋ยวก่อนมายังไงนะ
เป็นเกียรติเป็นเกียรติ
<laughs> ก็ก็ใช่ก็รู้สึกว่าผมกับพี่ออฟก็จริงแล้วก็แอบคล้ายๆกันนะ
อ่า
เป็นคนสนุกสนานเหมือนกัน
อ่า
ใช่ใช่ก็ดีใจครับที่จะได้รับช่วงต่อ เฮ้ยทำไมพูดเหมือนว่าแบบ
โอ้ใช้คำว่าช่วงต่อเลยเหรอ
ทำไม
ช่วงต่อได้ที่ได้
ได้เป็น
เป็นทายาท
เป็นหนึ่งในหนึ่งในทายาท
อ่า
หนึ่งใน
ของพี่ออฟ
อ่
ทายาท
ใช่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 
า
ความเท่ความเท่
อ่าใช่ใช่ได้เท่เหมือนพี่ออฟพี่ออฟไง
ไหนเท่ยังไงสิ เท่ยังไงนะ
อะไรอีกอ่ะนี่ก็ชอบให้ยากๆอ่ะ
อ่ะเข้าซีรีส์เราหน่อยเนอะกำลังแบบ
เอาซีรีส์ของเราซะหน่อย
อ่าอุ้ย
อ่า
ตามที่บีฟไว้เลย
โอ้ย
โอเคมาแล้ว
ซีรีส์ของโอเคเราจะต้องฝากยังไงก่อนดีนะ
ฟังเหมือนปกติแล้ว
อ่าก็ตอนนี้เรามาถึง
อ่า
อี พี เก้าแล้วเนาะ
อีเก้า
ยังไงดี
ใช่อีพีเก้าอี
บอกบอกบอกก่อนไหมว่า แบบเราจะซีรีส์ไหม
เราจะอะไรนะ
พูดพูดชื่อซีรีส์ก่อนไหมหรือว่า
อ๋อพูดได้พูดได้อ่าใช่
อ่า
อันงั้นเราแนะนำตัวกันอย่างเป็นทางการก่อนแล้วกัน
อ่ามา
อ่าว่าพวกเรามาจากซีรีส์อะไร
ใช่
มา
มีท่าด้วย
มา
เอาท่าด้วยเหรอ
ใช่
มา
ได้
สวัสดีครับพวกเรามาจากซีรีส์เรื่องเปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรัก
เปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรัก Boy in Love ครับ
Boy in Love อ่า
ใช่
ใช่ยังใช้อยู่เลย
ใช่
ใช่
ยังใช้อยู่
ครับยังใช้อยู่เลย
คือเราจะใช้กันจนจบเลย
ใช
ใช่
่
ใช้ยัน
จนถึง Final อี
ลูกหลานเหลน
พี
อ่าใช่
เลย
อี พี ล่าสุดก็คือขึ้นเทรนด์
ใช
โอ้
่
ใช่
ยโอ้
ขึ้นเทรนด์เบอร์หนึ่งเลย
อันดับหนึ่ง
ก็ เรียกว่าต้องขอบคุณทุกคนเลยที่
ใช่
ใช
ที่ช่วยกัน support พวกเราเนาะแล้วก็แบบถ้าไม่ถ้าขาดทุกคนไปก็คงจะ
่
ไม่ได้ไม่ได้อันดับหนึ่งอ่ะคือ
อ่า
ใช่
ต้องขอบคุณทุกคนใช่แล้วก็
แล้วคือจำนวนทวิตเนี่ยเกือบแตะสองแสนเลยนะ
เกือบจะสองแสน
ใช่
เอา
นะ
ใช่
เอาจริงมันมันถึงสองแสนนะแต่ว่า
แต่ในระยะเวลาที่เรานับอ่ะใช่ครับน่า
อ่าใช่
ใช่
เสียดายนิดเดียวเอง
แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าพวกเราคุยกันไว้ว่าพวกเราคุยกันไว้ว่าถ้าเกิดถึงสองแสนเนี่ยเราจะทำคลิปเออเราทำ
เรายังเหลืออีกกี่
sleep over
อ่า
คือจะไปนอนด้วยกันแล้วก็
ใช่
รอบที่ผ่านมาเนี่ยคือมันมันนิดเดียวจริงๆมาถึงแล้วพวกเราก็เลยคุยกันว่าโอเคงั้นไม่เป็นไรเราเราเดี๋ยวเราทำ sleep over ให้ได้
ถือว่าคืนกำไรให้แฟนๆเนาะ
อ่า
ใช่ใช่ก็เพราะเราอยากทำอยู่แล้ว
แต่ จริงๆแล้วอยากทำอยู่แล้ว <laughs> น่าจะสนุกดี
ใช่ แต่ก็นั่นแหละอยากให้ทุกคนช่วยช่วยกันนี่เดี๋ยวนี่เรามาถึง อี พี เก้าแล้วเราก็จะยังคง
อ่า
ช่วยกันปั่นเทรนด์ต่อๆไปเนาะ
เรียกว่า อีพี เก้าก็คือเดี๋ยวมีแบบกีฬาสีด้วย
ใช่ใช่อ่ะไหนไห่นคู่
อา
อี พี เก้าเท่าที่พูดได้พูดอะไรได้บ้าง
อุ้ย
อ่า
ไม่อยาก spoil มากแต่เหมือน
ใช่ใช่
แต่เหมือนจะมี conflict กัน
เหมือนจะเหมือน
เหมือนจะมี conflict
คู่เนี้ย
มีคอน
นะครับ
คอนฟลิกครับ
conflict conflict conflict
คอนเฟกอะไร ใช่ใช่เหมือนจะมีคอนคอน
อ่าก็ก็คู่นี้เขาก็จะแบบปกติคือเขาจะอยู่ฝ่ายเดียวกัน support กันตลอด
อ่า
แต่เหมือนรอบนี้เนี่ยจะเริ่มต้องต้อง
เอาละ
ต้อง
ต้องอยู่ฝั่งตรงข้ามกันแล้ว
อ่
ใช่
ก็ต้องดูว่าจะเป็นยังไง
า ใช
แต่จริงๆเอาคู่นี้ก่อนเลยเพราะว่าในเรื่องนี้คือก็คือหวานมาก
่
เออ
หวานรักรักสุด
ใช่
เรารู้สึกไงคู่เราพอดูแล้วรู้สึกว่ามันหวานเกินไปไหม
อ่า หวานเกินไปไหม
เลี่ยนไหม
ผมดูผมก็คิดว่าคิดว่าหวานเลย
อ่า ก็หวานหวานหวาน
แต่ก็ก็ตาม character ครับก็เหมือนแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
ในซีรีส์ว่าหวานแล้วแต่ว่าอ่าที่ถ่าย TikTok กันก็ ไม่ไม่เบาเหมือนกัน
ไม่เบาเออ
เขินอะไรเขินอะไรเขินอะไร
อะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนักอยู่เหมือนกันนะ
ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
ก็
คู่ที่เขาก็แบบนี้อยู่แล้วตั้งแต่แรก ใช่หวานมาตลอด
ใช่
อันนี้คือแอสตันเขินอยู่ นึกถึงคลิปนั้นแล้วเขินอยู่
เพราะเราจะเห็นเราจะเห็นแอสตันเนี่ยเสียอาการกับ
ไม่ผมไม่เขินครับผมไม่
เออ
ตลอดเลย
เขิน
ตอนนี้เราเขินอยู่เนี่ย
ผมคูลคูลผมคูลคูลอยู่ตอนนี้ผมคูลคูล
ไม่แต่เอาเอาเอาจริงๆโชกุนโชกุนเขาก็เสียอาการแอสตันนะบางทีอ่ะ
กูกู
หรอ
อ่
ใช่
ใช่เห็นอย่างเงี้ย
า
จริง
แต่หลังกล้องเขาก็เสียอาการให้แอสตันเหมือนกัน
แต่พอออกมาข้างนอกเขาแบบเขาเก็บทรงไง
เขาเก็บทรงเขา
เขาเก็บทรง
เขาเก็บทรงเขาทำทรงอยู่
เก็บทรงใช่ใช่ใช่
จริงๆพอพอพอเล่นเองเขินเองนะต้องเวลาพูดแต่ละคำแบบว่ากินข้าว
เขินเองครับ ก็ก็มีก็มีเขินบ้างครับมีเขินบ้าง
หรอ
อ่ะก็มี
เหมือนไม่เขินเลย
มีเราเขินเราเขินเราเก็บทรง
โอเค
อ่า
เฉย
แล้วแต่มันมีวิธีแก้เขินยังไงอ่ะให้มันผ่านพ้นไปได้
อืม ชินแล้วใช่ป่ะชินแล้วไม่ไม่ได้เขิน
ใช่เริ่มเริ่มชิน
ถ้าถ้ารู้ผมคงจะใช้แต่ว่าผมไม่มีผมไม่มีเทคนิค
เอาก็คุยกันบ่อยๆอะไรอย่างงี้ใช่โทรคุยกันโทรคุยกันครับ
เออ
แต่เห็นเวลาเครียดๆก็มีกอดกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อ
ยืนยืนอยู่ก็กอดยืนยืนอยู่
แหม
ทำไมทำไมเราไม่เล่าเลยอาจารย์ทำไมไม่เล่าเลยอ่ะ
อย่าไปบอกเขา อย่าไปบอกไม่ก็ บางทีเหมือนแบบเครียดๆอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบแค่ขอกำลังใจอะไรอย่างงี้ไง
อ่า
มันกอดกันยังไงหรอ
เออขอกำลังใจยังไงคะ
ให้ให้ทำจริงๆเหรอ
ให้ทำจริงๆเลยเหรอ
ตอนนี้ต้องการกำลังใจ
ไม่โอเค
อ่ะ
เออตอนนี้ต้องการกำลัง
ปกปกติอะ
อ่ะ
ใจมาก
ปกติ
ผมจะแบบโอ๊ย
อ่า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 เออ
เหนื่อยมากแล้วแบบ
อ๋อ
อ๋ออ๋อคือทิ้งตัว
อย่างเงี้ย
ใช่จะทิ้ง
อ่า
ตัว
ทิ้งตัวเลย
เราฮอปเหรอเราสองคนยังไง
ฮอปฮอปฮอป
ฮอปฮอปฮอป
ผมผมเห็นจนชินแล้วอันเนี้ยผมแบบ
อ่า
แล้วกลับมาคู่นี้อะเมื่อไหร่จะรักกันหวานสักที
เฮ้ยตอนนี้ก็หวานแล้วนะ
เอ้า
ไม่หวานหวาน
นี่
มาแล้ว
หวานขมขม
เออนี่ดูไม่จริงนะเนี่ย
ดูจริงตอนบังเกอร์พี่ยังดู
<laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
ไม่ต้องเรียกว่า
หวานแล้ว
ใช่คือมันมันมัน
หวานแล้ว
ๆอ่า
ก็มีหลาย ๆ เรียกว่าอะไรหลาย ๆ อารมณ์
ค่อยๆไต่ขึ้นไป
ใช่คนเราบางทีเป็นคู่รักกันมันไม่ต้องหวานตลอดเวลา
อ่า
มันก็ต้อง
อ
อ่าให้เกียรติ
มีอย่างอื่นบ้าง
่า
ข้างด้วย ให้เกียรติกันด้วย
ไม่ก็อ่ะเหมือนใน อี พี ล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ย
อ่
ใช่ครับ
เราก็
ที่ที่แอร์มัน
า
มีทั้ง
เสียปะ
อ๋อที่แอร์มันเสีย
เออ
แล้วก็แบบต้อง
แล้วแบบ โอ้ ร้อนไม่ไหว
อ่ะ อี พี เก้าเดี๋ยวเราไป อี พี เก้าเดี๋ยว
<laughs>
กีฬาสีแล้วข้ามไปกีฬาสีเลยแล้วกัน
ก็ กีฬาสีใช่ใช่ใช่ คู่นี้เขาเริ่ม
เริ่มมีคอนโดกันแล้ว
เริ่ม conflict
คอนฟ lict
นี่ก็เล่นตั้งแต่ conflict อันนี้เขาจะเริ่มแยกฮะแต่ว่าของเราเนี่ยเห็นได้ชัดว่าหวานมากนะ
อ่า อ่า
อ่า
อ่า
มีแบบไปแต้มสีเขา
เฮ้ย
เอ๊ะ
อะไรเงี้ย มีหอมแก้มอีกแล้วฮะ
เหมือนเหมือนสลับกันอี
อ๋อ
พี นี้
เออ อี พี นี้เหมือนจริงแล้วเหมือนสลับกันนะ
ใช่
กลายเป็นคู่ผมหวานขึ้นมา
จะหวานขึ้นมา
อ่า
คู่นี้ก็จะเริ่ม
เริ่มมีอะไร
พอเรามี conflict
คอนคอนเฟกกินกับนม
เฮ้ยคอนฟ lict
ใช่ใช่แต่ว่าเราก็จะมีคู่อื่นอีกที่มีอาคู่ของ
ไม่ใช่ละ
ของเคนทอง
เฟอร์กับต้าใช่ที่เพิ่งที่เพิ่งเขาเพิ่ง
อ่า
เขาเพิ่ง
นั่นแหละอันนั้น
อ่าเขาเพิ่งนั่นแหละ moment
อ่าเพิ่งมี moment ใช่ แล้วก็คู่คุณครูเขาที่เขานี่เขาก็พูดกันว่าเขาเป็นแฟนกันแบบ
อ่า
ก็เริ่มหวานกันแล้ว
ใช่
อ่า
ก็ต้องเรียกว่าเนี่ยทุกคู่เนี่ยเริ่มเข้าได้เข้าเข็มแล้ว
อะไร
เฮ้ยมัน
<laughs> โอ้โห
มันคือไม่ดีเหรอ
เริ่มเริ่มต้นเริ่มต้น
อ่าใช่ใช่ใช่เริ่มต้นแต่ว่า
อ่า
อี พี เก้า อี พี อ่าเนี่ยก็เรียกว่า เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยจะเข้มข้นขึ้นแน่นอน
อืม
ใช่
แบบน่าติดตามแน่นอน
อ่า
แล้วมันจะมีแอร์เสียงไหม
เออ
เขารอดูแอร์เซีย
ทำไม
เขารอแอร์เสียอยู่
ก็
พี่อยากให้พี่อยากให้ปิดแอร์ไปเลย
ก็เดี๋ยวต้องต้องรอดูต้องรอดูไม่แน่อาจจะมีอีก
อ่า
อ่า
แอร์เสียจริงๆหรือมีคนปิดแอร์
ใช่ใช่ โอ
เอ้๊ะ
ย มันผ่านไปแล้วปล่อยไป
แต่ทั้งซีรีส์คุณใส่สเวตเตอร์อย่างเดียวเลยนะ
อ่ะรู้สึกไง พอพอพอฉากแอร์เสียงมันว่อนแบบว่าทุกคนแบบว่าเออเนี่ยแหละ
ก็รู้สึกตอนนี้ก็รู้สึกร้อนขึ้นมาแล้ว
เฮ้ย
แอร์จะเสียแล้วเหรอ
เฮ้ยอย่างนี้ร้อน
ไม่ไม่ไม่
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ
จบการสัมภาษณ์
อย่า
ใช่ก็ก็รู้สึก ก็เขินนะครับเขินเขินอ่ะพูดตรงๆแต่ว่าก็รู้สึกดีที่ที่คนชอบชอบกัน
อ่า เขินใครอ่ะ
เอางี้ดีกว่าเราขอ อี พี นี้เนาะขอแบบว่าเทรนอันดับหนึ่งแบบว่ายอดสูงๆเลยกันดีกว่าอ้อนหน่อย
อุ้ย
เออ
ก็ก็อยากอยาก
อ่ะ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากนะครับแต่ว่า ขอให้ทุกคนทำเต็มที่ก็พอพวกเราคือเรียกว่าไงอ่ะไม่ได้ไม่ได้คาดหวัง
ครับ
ใช่ใช่ก็
ใช่
ไม่แบบ
พูดยังไงดี
แบบเราก็ดีใจแล้วสำสำหรับแบบ
เออใช่ใช่
support ที่มีอยู่แล้วอะ
อ่า ใช่
ใช่ใช่ใช่แต่ก็ นั่นแหละครับเราจะพยายามไปด้วยกันใช่เราจะทำให้เต็มที่แล้วเราก็จะใครที่แท็กพวกเรามาเนี่ยเดี๋ยวพวกเราก็จะเข้าไปไล่อ่านด้วย
ทำให้เต็มที่แล้วกัน ใช่ อ่าใช่
ก็ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
เปิดค่ะ ตรงกลางเลยลูกอ่ะตรงกลางก่อนเลย
อ่ะ
มาตรงกลางก่อนนะสี่คนลูกตรงกลาง
เรายืนยืนเอียงเข้ามาหากันหน่อยไหม
เอ้ย เอาอย่างนี้อย่างนี้ไหม
อ่ะเด็กๆที่เขาข้ามตรงนี้นะที่ที่สีม่วง
อ่ะ